Years ago that fell down there, that tree.
โอ้พี่ขอคอยสีคอย
Yeah. Wonder how many years ago that fell.
I don't know, darling.
A lot.
Not
It's a lot down like that.
อืม
Long before I was born.
You think อ๋อ อันนี้บอกว่าต้นไม้ที่ล้มไปเมื่อกี้เนี่ย ก่อนที่เขาจะเกิด โอเค เหมือนตรงนั้นตรงนั้นนางบอก โอเคตาตามที่นางบอกแหละ It's a fresh air นะเนี่ยอันเดีย
What?
It's a good It's a fresh air.
Certainly is.
อืม ไปจ้ะทุกคนเดินไปกัน
Going up, up, down.
เออขึ้นเนินอีกอะ <laughs> ตอนนี้เริ่มขึ้นเนินกันอีกแล้วป้าทุกคน ด้านหลังนู่น ด้านหลังที่เดินมาจ้ะ ตอนนี้ก็จะเดินขึ้นไปข้างบนนี่แหละออกกำลังกายไป เดินไปกับสามีนี่แหละจ้ะ ลูกสาวไม่ได้มาด้วยเนาะเขาไอ้นี่แล้วโตแล้วเพื่อนๆ
Right.
Nice. Wow, อันเดีย
That's clear, isn't it?
Yeah.
You could drink that.
ดูดูทุกคน
You could drink in that, Joy.
สวยไหน เออ น้ำเพื่อนเพื่อนที่บอกว่าน้ำ
Stones here, Joy.
โอเค น้ำบอกว่าระวังหินลื่นเออยืนรอเมีย ไม่เป็นไรเอาโอเค โอเค ไปไปจับมือหน่อยตรง thank you <laughs> ห่วงเมีย ไปไป
Wow.
ว้าว
Waterfall.
Waterfall นู่นเพื่อนๆ ไป เดินไป มาถึง waterfall นางบอก จอยไม่ค่อยได้เห็นน้ำตกอย่างเงี้ย ที่อังกฤษนะเพื่อนๆนะครั้งแรก <laughs>
What's your footing?
ไอ้เนยนางก็กลัวแต่เราไม่มองทาง พูดไปแอนดี้ ฉันก็มองเหมือนกันแหละ อะไรอะมองอะไรของนางก็ไม่รู้น้ำทุกคน สวยเนาะตรงเนี้ยสวยมาก
Pretty, innit, love?
ไปทุกคนถ่ายรูปกันเสร็จละ นะถ่ายรูปกันเสร็จแล้วก็จะเดิน
That is called Janet's Foss.
Pardon?
This place here is called Janet's Foss. In
Janet's Foss.
in Scan like Denmark and Sweden, the, the old word for waterfall or force was foss.
Yeah. อืม ว้าว Janet's Foss ไปทุกคน You know what swimming อันนี้นี่
Why not, yeah?
อะไรนะ
Why not?
ว่ายน้ำโอ้ไม่ว่ายหนาว ไปทุกคน อันนี้บอกว่ายน้ำไม่ว่ายแล้วทุกคนนะ ไป ไปดูที่อื่นกันบ้าง ไปทุกคน ถ่ายน้ำตกเสร็จละ เราจะเดินต่อกันแล้วจ้ะ แม่นี่ก็โหเห็นขาสั้น เห็นแล้วขาสั้นบอกว่า come on little leg อยู่นั่นนะฮะ โอ้ยเห็นดิไอ้ มาเนี่ยตรงนี้สิ จับกันขึ้น ไปน่ะเห็นไหมจับมือดึงกระชากใหญ่เลย สามีเนี่ย นางกระชากแขนใหญ่เลย <laughs> กระชากขาขาไม่ได้หรอกขาสั้นเกิน กระชากแขน ไปทุกคน
Stand the top of waterfall, I love.
Yeah we are.
Do you want to go have a look?
ไปไปดู น้ำคนมาดูตรงที่ว่าน้ำกำลังไหลตกลงไป ไปไป ตรงที่เดินมาเมื่อกี้ น่ะ นี่ไงคนเธอ กำลังอาบน้ำกันเนี่ยฝรั่ง มันก็เซลฟี่ใหญ่ <laughs> ตอนมีจอยเนี่ย สวยเพื่อนๆดูดิ งาม countryside เพื่อนๆเอ้ย ดูดู สวยมากวิวตรง ตรงจุดนี้ ไป โขดหินสวยมากเลย ข้างบนนู่น คนเขาสามารถเอารถลงมาได้อันนี้ลูกค้าลูกค้า
Yeah. The road.
เด็กมาละ ปีงานมันแถวอยู่นะ ไป มอง นี่ไง ชื่อ <laughs> สวยมาก Look like Lake District อันเดีย
Yeah.
เนาะ นู้นคนเขากำลังเดินลงเนินมาจ้ะทุกคน
That's where we're off, love.
That fine.
That's where we're going.
No matter, go that way first.
Which way?
Inside there. That there, say Andy.
Yeah, that's where you go to Malham Cove that way there.
Yeah, but I want to go see that first.
Gordale Scar.
Yeah. รถมาแอนดี้ car coming บอกแอนดี้บอกรถมาจ้ะทุกคน อืม ไปจ้ะทุกคน <coughs> ไปทางนี้ก่อนแล้วก็ย้อนกลับมาก็จะขึ้นบนเนินจ้ะ ค่ะ go that way. นี่จะไปทางนี้กัน ไปทุกคน จะพาไปตรงนู้นนู่นตรงนู้นที่คนเขาเดินกันนู่น จะพาไปทางนู้นจ้ะไป แล้วก็จะปีนขึ้นไปข้างบนนู่น กลับมาก่อน จะไปทางนี้ก่อนจ้ะ <coughs>
Ah, I see.
ร้อนละทุกคน I see อะไรอีกแล้วนะ
Sorry, I took a photograph of that map.
หืม
Morning. Morning. Took a photo of that map, so we've been on we've been on blue one, Janet's Foss. Then this is called Gordale Scar.
อือฮึ
And then when this one's finished, it takes you purple to Malham Cove.
Yeah. Yeah.
And then the gold one back to Visitor Centre. So it does this all the way around.
Yeah.
Lusty.
อืม ร้อน รู้สึกร้อนละ
It is warm, isn't it?
<laughs> One minute อันเดียร้อนถอดเสื้อก่อน
It is peculiarly warm, isn't it, love?
เออร้อนมากเลยร้อนเนอะ You think too hot?
<laughs> It's having a good day, you see.
อันนี้พร้อมด้วยเนี่ยแจ็คเก็ตเนี่ยต้องถอดแจ็คเก็ตเลยทุกคน ขนาดหน้าหนาว หน้า
Get in there.
หน้าหนาวเออจะอาบน้ำทำไมไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนอ่ะ
Be a bit fresh.
โอ้มาสิ go go go
Go, go, go.
ไปทุกคน เดินไป น้ำมากินน้ำอ่ะ Thank you.
Morning.
Oh, they've been swimming. <laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราก็จะปีนขึ้นไปข้างบนนู่นกันเป็นขนม โอ้โห ช็อกโกแลต
Flapjack.
ฟ้าแจ็คไม่เอา Thank you. นั่นนะไปละ เดินกินขนมไปสนใจอะไรล่ะ จอยร้อน จอยถอดเสื้อออกเลยทุกคน ร้อนคักเดินนะเห็นไหมเหงื่อแตกเลยจ้ะจอยเป็นคนขี้ร้อนด้วยไง ถ้ามาหน้าร้อนต้องใส่จอยจะแบบเดินไม่ได้อะจ้ะทุกคน ไปไปทุกคนไปต่อ ถอดเสื้อเลย ร้อน ร้อนจัดถอดเสื้อ Morning. That good นะเนี่ย and they they can do the wall up there.
Mm-hmm.
ไปดูถึงตรงนั้นแล้วก็จะเดินกลับกันแล้วก็ขึ้นเนิน เห็นน้ำไม่ได้บอกให้จอยอาบน้ำจอยคงจะเป็นคนที่สกปรกน่าดูเนาะอาบน้ำอาบน้ำตลอดทางแอนดี้แอนดี้
Yeah.
you tell me อาบน้ำอาบสกปรกขนาดนั้นเลยเหรอเออบอกให้จอยอาบน้ำอาบน้ำตลอดทางอยู่เนี่ยเพื่อนๆงามเนาะ You see, it have a lot of snow in and it very very beautiful แล้วเนี่ย
Yep.
นู่นน่ะอาบน้ำเสียงบอก ไม่ไหวไม่ไหว ตั้งแต่จะจอยจะคงจะเป็นคนสกปรกน่าดู นะขนาดอาบน้ำมาละสองสามรอบ ยังบอกให้อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำเพนดีเนี่ย ก็ย่อย สวยนะเพื่อนๆนะโขดหินนะ คลิปนี้ก็ไม่มีเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังหรอกจ้ะจอยไม่รู้ เกี่ยวกับอะไรที่นี่เนาะ จอยพามาดูแค่วิวจ้ะ จอยพามาแค่ดูวิวทิวทัศน์ ของแต่ละเมือง เมืองที่จอย ไปนี่แหละเพื่อนๆ ไปเดินไป ตามท่านเทพไป หันกลับมาหาเรื่องอีก หันกลับมาหาเรื่องอีกอะ อยู่หาเรื่องไออะฮะ ฮันดิ เริ่มหอบละเดินไกลละ กี่ไมล์แล้วก็ไม่รู้ที่เดินกันเนี่ย หินก็ เยอะเหลือเกิน ไปไป นู่น ไปถึงนู่นละ ร้อนละตอนนี้ร้อน เหงื่อแตกอยู่เนี่ยเพื่อนๆเอ้ยไป เดินต่อ แอนดี้ก็ชอบ ตื่นตาตื่นใจของนางไปแล้ว พอไปถึงตรงนู้นก็เดินกลับจ้ะทุกคน ตามนางไป เออ อะไร ว้าว โอ้สวย สวยมุมนี้สวยมาก พามาดู เนี่ย สวยเนอะ นี่ทุกคน สวยอะ มามามา สวยจริงๆ นี่จ้ะโขดหินโอ้โหน้ำละหยดลงมา อยู่เนี่ย สวยนะ สวยมากจ้ะทุกคน นู่น นี่จ้ะทุกคน น้ำตก ก็มาถึงแล้วนี่ ก็ประมาณนี้จ้ะ ดูพี่อันดี้ตรงนู้น สวยจ้ะ งามมาก ยังไงจอก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย